สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Ford OA Sexy Queen เดี๋ยววันนี้นะคะ โอจะพาไปดูเจ้าตัวรถ XLT แหม่ คันนี้นะคะทั้งสวยเหลือเกิน คันนี้นะคะก็จะเป็นสีขาวXLT คันนี้ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ พร้อมตัดชุดแต่งสีดำด้าน มันเข้ากันมากๆ มาดูด้านหน้ากันเลย กระจังหน้านะคะ โอเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นติดตัวหนังสือ FORD นะคะ แล้วก็ติดตัวอะคริลิกคำว่า Ranger ด้านบน สกู๊ปตัวแรดอ่ะก็จะเป็น two-tone สีดำด้านตัดขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยครอบไฟหน้า ด้านข้างใหญ่โตอลังการแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น พิเศษขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นมีหมุดนะคะ พร้อมกับนี่เลยแม็ก ลายดอกไม้ พร้อมกับยางแม็กซิสขอบ 16 นั่นเอง มาดูด้านข้างเห็นอะไรไหม สวยไหมคะ หมายถึงสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลูกค้า เลือกลายมาเองนะคะ มีให้เลือกหลายลายมากๆเลยนะคะ กับสติกเกอร์คันนี้ลูกค้าก็เลือกมาเองแล้วก็ขาดไม่ได้ เบ้ารองมือเปิดปิดนั่นเอง มาดูข้างบนกันสาดติดให้ลูกค้าไม่ลืม ส่วนด้านบนอีกบนนิดๆก็จะเป็น นี่เลยราวหลังคาสีดำด้านตัดกับตัวรถมากๆเลยนะคะ นี่ รถกระบะมันต้องมีของมันต้องมีจริงๆกับ roll bar แขนยาวตัวนี้นะคะของ Outlander เนาะใช้งานได้จริงนะคะ นี่ฟังจากเสียงเจ็บมือมากเลย ด้านหลังรีวิวไม่จบด้านหลังครอบไฟท้าย มีครอบไฟหน้าก็ต้องมีครอบไฟท้ายนะคะคันนี้ก็ติดไปให้เหมือนกันยังไงนะคะรุ่นนี้นะเป็นรุ่นยอดฮิตของกระบะของเราเลยก็ว่าได้เนาะคันนี้โอจัดโปรโมชั่นอยู่นะสะกิดเข้ามาพูดคุยสอบถามกับโอก่อนนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนชุดแต่งแบบไหนเปลี่ยนอะไรใส่อะไรทักเข้ามาสอบถามกับโอก่อนเนาะยังไงนะคะ โอขอฝากกับเจ้าตัว XLT คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สนใจนะคะ โทรสอบถาม 0982398117 อีกรอบนะคะ 0982398117 เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างบนเนาะยังไงโอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพจ Ford OA Sexy Queen ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ